ครับตรงนี้ก็เป็นงานที่เขาจัดขึ้นในซอย วัดดอนนะครับวันนี้มาดูของกินมาดึกไปหน่อยนะครับ อันนี้รู้สึกจะเป็นเกี๊ยวทอดนะครับเกี๊ยวซ่า ไข่นกกระทานะครับโอ้โห อันนี้หม้อแกง20 บาทนะครับขนมหวานนะ ปลาหมึกไม้ละ10 บาทนะครับตรงนี้ โอ้สายแมลงทอดนะไม่ควรพลาดนะครับ มี โอ้จักจั่นยังมีเลย
นอนตายเลยอ่ะ
แมงสดิ้งนะครับจิ้งหรีดนะครับตั๊กแตนนะครับ
หนูนอนตาย3 วัน 4 วันเลยอ่ะ
กินข้าวยังยกหัวไม่ขึ้น
เออแล้วก็ไม่อยากกินอะไรด้วย
ลูกชิ้นเนี่ยต้องมาเป็นหลักเลยนะครับวันนี้มาดึกไปหน่อยนะ คนก็เลยเงียบไปนิดหนึ่งนะครับ จริงๆแล้วประมาณสักทุ่ม2 ทุ่มนี้คนเยอะเลยนะครับ วันนี้มาร่วม3 ทุ่มกว่าแล้ว โอ้โหสายดอง